มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
อ้าวแล้วมันอยู่ไหน
แล้วทำไมแบบมันให้มาทางนี้อ่ะจะบ้าจะบอนะเนี่ย
อ่ามีทางอื่นไหม
<laughs> ไม่มี ใหญ่โตมาก บลาบลาเลย
<laughs>
มีตั้ง8ห้อง นี่ห้องเป็นอย่างนี้นะทุกคน น้องเนนได้ทำการเริ่มถ่ายงานแล้ว มาสักพักหนึ่งแล้วนะ เอ๊ะ อันนี้คือคนโดนเท ไอตัวแสบ
ตันตัน เปิดคลิปกันที่ นี่ที่ไหน
เริ่มต้นทางหลวงชนบท
ขณะนี้เป็นเวลา จะ4 ทุ่ม
3 ทุ่มยังไม่ครึ่งเลยครับ 3 ทุ่ม 43อะ
3 ทุ่ม 43จะ4 ทุ่มแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินทางเพื่อจะไปนอน พรุ่งนี้เช้าเราจะได้ไม่ต้องออกแต่เช้า
เพราะว่าพรุ่งนี้จะเริ่มถ่ายกันตั้งแต่เช้าเลย
ตั้งแต่6 โมงเช้าเพราะเราจะเก็บแสงตอนเช้ากันดังนั้นเราก็เลยมานอนที่ พูลวิลล่าที่เราจะถ่ายพรุ่งนี้เลย
หาดทรายน้อย
แบบมีปัญหาเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ ที่รักมันบอก7 นาที เอ้า
หนูว่าตรงทางเข้าเมื่อกี้หรือเปล่าคะ
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
อ้าวแล้วมันอยู่ไหน
แล้วทำไมแบบมันให้มาทางนี้อ่ะจะบ้าจะบอนะเนี่ย ก็ว่าอยู่พูลวิลล่าวินใจอะไรมันอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ยดูดิ
อ่าน่ากลัวมาก
<laughs> จังหวะที่เลี้ยวเราไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้นี้น่ากลัวมาก
จะออกหรือยัง
นี่มันให้เราเลี้ยวนี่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 
เชื่อว่ามีไฟที่สว่างกว่านี้ปะ
ถ้าเราปิดไฟอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
เออมีเด็กๆข้ามถนนนะ
ไอโบ
มีสีดำด้วย
ไม่ใช่มีเด็กๆข้ามถนนนะมีเด็กๆอยู่ทางกลางถนนเลย
ระวังด้วยค่ะ มีสีดำด้วย ไม่หลบด้วยจ้ะ
ไม่หลบจริง
โอ้ยเข้ามาอีกแล้วเหรอ
อินดี้มาก
เข้ามาอะไรอย่างงี้อีกแล้วเหรอ
<laughs>
มีทางอื่นไหม
เก็บไว้ไปให้แม่ดูนะ ขนลุกว่ะไปดีกว่า
อ่ามีทางอื่นไหม
<laughs> ไม่มี ที่รักไม่มีไฟเลย
ที่รักน่ากลัว
ที่รักน่ากลัวมาก
หนูพูดอยู่
<laughs> ตอนวันก็คงไม่น่ากลัวหรอกป่ะ
ก็น่าจะใช่ค่ะ
วนอุทยาน
วานะ
<laughs> ว่าใครตั้งมาวนอุทยานวนไปไหนอะ วนทำไมอะ
วนะอุทยาน
ที่รัก
จ้า
จัดจาน
ถึงแล้ว
ปลอดภัยดี
<laughs> หลังจากเผชิญโลกมาก็คือ ถึงแล้ว
ชื่อเซอร์จี ผมตลกอะไรอะ พูดเป็นเรื่องฟังมาก
กว้าง
ใหญ่โตมาก บลาบลาเลย
<laughs>
มีตั้ง8ห้อง นี่ห้องเป็นอย่างนี้นะทุกคน จุบตาน ก็มีห้องน้ำส่วนตัวเลยนะสนใจตรงนี้เลยแล้วก็ทีวีจอยักษ์ นั่นก็ห้อง
เป็น feel โซนแต่งตัว
ประมาณนั้นแหละพอดีแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเป็นพรุ่งนี้แหละค่อยจะถ่ายโซนข้างนอกให้ดูนะ
บ๊ายบายเพราะเดี๋ยวเราจะต้องรอบีฟเดี๋ยวพี่เขาจะเข้ามาบีฟระหว่างนี้เราก็จะตัดงาน
โอเค
จิกจิก
จิกโอเคบ๊ายบาย และทุกคน วันนี้ก็ น้องเนนได้ทำการเริ่มถ่ายงานแล้ว มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาสักยังไม่7 โมงดูดิ เห็นไข่ดาวดวงนั้นปะ พระอาทิตย์ดีมากบรรยากาศดีมาก เลยและนั่นที่พักอยู่ตรง นั้น ไปก่อนนะแต่ตาวะ และนี่คือ พระอาทิตย์ตอนเช้าและดูแสงตรงนั้นดิแสงตรงนั้นคือดีมากตรงนั้น ดีไม่ไหว และ นั่นก็คือเนเน่ ของเรานั่งตัวจิ๋วๆตรงนั้น
เปิดคลิปกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงละเน่ถ่ายยาวๆตั้งแต่6 โมงเช้าเข้ามาพักแล้วก็แบบนอนไปเลยมาถึงก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแล้วก็นอนไปเลย อันนี้ก็คือเป็นช่วงบ่ายเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วเมื่อเช้าแล้วก็ถ่ายเป็นชุดว่ายน้ำเนาะ อันนี้ก็คือเป็นชุดสบายๆอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นไปเก็บแสงเย็นก็จะเป็นชุดว่ายน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู คนมาเฝ้า ตากล้องเรา ตากล้องปุยๆไปละ เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็จะต้องออกไปถ่ายแล้วนะคะ จะบอกว่า vlog นี้ไม่ค่อยได้เก็บเบื้องหลังอะไรให้ดูเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนมากๆ แล้วก็ถ่ายตลอดเลย เดี๋ยวช่วงเย็นอาจจะมีโอกาสได้ไปเก็บบรรยากาศให้ดูกันนะคะ
อ่ะสรุปนะ เปลี่ยนอันนี้ อันนี้ไปเอาทางออก
น่าจะชั่วโมงนะ
โอ้โห นี่ผมก็เลยเป็นชั่วโมงนะ
เน่ๆทำอะไรคะ ใส่แสงเก็บแสงเย็น
ใช่
น่าจะได้เล่น banana boat banana ใจ
เดี๋ยวเราไปเล่นวอลเลย์บอล
แล้วก็ไปเล่นวอลเลย์บอลตรงนี้
เราประสบอุบัติเหตุมา
ดูดิโอ้ยเตะหินมารองเท้าเลย ม่วงเลย คนไหนทำ
ไปแถวนั้น
นั่นก็คือวอลเลย์บอลวอลเลย์ใจอย่างนั้น และ ต่อด้วย banana boat banana ใจ ทีมงานคุณภาพเน้นเสียง และนี่คือบรรยากาศที่พักตอนกลางวันนะก็คือ เอาจริงๆ feel ดีแบบว่า บ้านพักตากอากาศ ในหนังฝรั่ง ดีมากเอานิ้วขึ้นไปทำไมอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ แสงมันไม่ค่อยแล้ว มีที่นั่งตรงนี้ด้วย น้ำตา ก็คือสวยแล้วข้างหน้าก็เป็นอย่างนี้เลย ระหว่างที่เรารอน้องเนนนะ ก็คือนอนจนหัวแบนหมดแล้ว ก็คือวันนี้ถ่ายตั้งแต่6 โมงเช้าเลยนะ6 โมงเช้าไปจนถึงตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะ5 โมง ดูดิทุกคนบรรยากาศดีมากเลย ชีวิตเหมือนได้เที่ยวบ่อยๆใช่ปะแต่จริงๆแล้วก็คือเวลามาทำงานเนี้ย แทบไม่ได้เที่ยวเลยนะ น้อง Nenne ก็คือถ่ายงานตั้งแต่เช้า จนถึงตอนนี้5 โมงได้พักไป1 ชั่วโมงนะ ก็แต่ว่าได้ถ่ายรูปสวยๆลงไอจีสตอรี่ แต่ว่าไม่ได้พักเลยนะทุกคน เข้าใจไหมมาทำงานไม่ได้มาเที่ยว ลากคิงลากแก้ กรีดตั้งแต่ บานาโบยังไม่ออก <laughs> บ๊ายบาย ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินเสียงกรี๊ดไหม เพราะว่าตรงนี้ชัดมาก เขาไม่ทำคว่ำจริงๆหรอก เพราะว่าต้องถ่ายงานต่อ แล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวอย่างเบาๆเพราะว่าเวลาเล่นบานาน่าโบ๊ทจริงๆเขาต้องเลี้ยวแรงเพื่อให้มันคว่ำนะ เลี้ยวกลับมาอย่างปลอดภัยตอนนี้ กลับมา ได้ยินไหมได้ยินอะไรหรือเปล่า <laughs> อันนี้กรีดจริงหรือ acting ทุกคนว่า <laughs> เอ๊ะ <laughs> ผู้ชายคนนั้นก็กรี๊ด <laughs> กลับมาแล้วได้ยินเสียงนำมาก่อนเลย Nenne ก็คือคนที่สองนั่นเอง จริงๆพี่เขาคงอยากจะขับให้มันแบบว่าแรงๆแล้วก็คว่ำ คว่ำไปเลย ตอนนี้พี่เขาเอาโดรนขึ้นแล้วนะ พอเขาเอาโดรนขึ้นปุ๊บก็เป็นส่งไปใส่นั่นตรงนั้นจิ๋วๆนั่นๆๆเขิมสุดๆเขิมไม่ไหว เอาละทุกคนเราจะมา รีสอร์ททัวร์กัน อย่างจริงจัง พื้นก็เป็นหญ้าเป็นอันนี้นะน่ารัก มีโต๊ะยาวให้พาที่นะ ตรงนี้มีเตาบาร์บีคิว ก็มีที่นั่งอย่างนี้ มีเจ้าเปตรงนี้น่ารัก คือตกแต่งดีมาก ชอบมากเลยที่เนี่ย แต่ว่าก็คือไม่น่าจะมีโอกาสได้มา เพราะว่าอะไร ไม่มีเพื่อนเขามี8 ห้อง 8 ห้องนี่เอาแม่เอายายเอาน้องมาทั้งก็มายังนอนกันไม่เต็มเลยอะ ก็คือสวยตรงนี้ก็คือสวยเหมือนกันถ้าเกิดว่าเดินออกมาจากตรงนู้นสวยเดี๋ยวจะเดินกลับมาให้ดู เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน แล้วก็อันนี้เป็น feel แบบว่าห้องสันทนาการอะไรอย่างนี้ป่ะ อุปกรณ์ครัวต่างๆนี่ โต๊ะสนุก แล้วก็ทีวีจอยักษ์จริงๆแล้วมันจอใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวจะให้ดู ก็ไม่ใหญ่อีกพอถ่ายมาก็ไม่ใหญ่อีก นี่ ดูสวยมาก ดูมาก นี่ก็คือวิวจากด้านหน้าก็คือพักลานจอดรถมาแล้วเป็นนี้ เลย รวยไม่ไหวก้อนใหญ่ไพศาลมากนะทุกคน นี่ห้องเราตนะ <laughs> เขาทำงานกันอยู่นะ เรามานั่งชมวิว ดีไม่ไหวเสียงคลื่นดีเสียงคลื่นเสียงใจก็คือดีมาก นอนน้อยตาบวมมากเลยทุกคน ผมตลกมากขอบ่นหน่อย จะว่าไปนะอะไรรู้ป่ะ ที่นี่อ่ะ น่า จัดงานแต่งงานกันนะ แบบแต่งงานเล็กๆแบบว่าแขก10 คนตามที่เรา พูดไว้ลอยๆอ่ะดูดิมี8 ห้องพ่อแม่เพื่อน ญาติดูดิ มันดื้อนะ ใช่ป่ะทุกคน ใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่ป่ะล่ะ ดูดิสมมติว่าที่นี่เป็นแบบว่า จัดงานแต่งงานจริงๆอ่ะ มันจะเลิศนะ สมมติว่าจัดงานแต่งงานที่นี่ นอกเรื่องปะดูดิ มันน่าไหม ดูดิอู้ดีไม่ไหว นี่ยังถ่ายไม่เสร็จเลยนะเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วเสร็จนี้ก็คือเสร็จแล้ว อันนี้คือคนโดนเท
เนี่ยจะบอกให้เอาไม่แปลกใจว่าทำไมน้องแบบไม่ชอบ
ชื่อเด็ก เลิกงานแล้วไม่ยอมกลับบ้านเป็นงี้
เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าว
ครับไงดูสิ ทำไมหน้ามันเป็นงั้นน่ะ ใช้เครื่องสำอางเลยคะ
นั่นดิทำไมไม่หลุดอ่ะ
คงทนมาก
ไม่อ่ะเพราะว่าเราเอาฟองน้ำตบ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 อย่างนี้ไง
ไม่ต้องรีบนะพี่เขารอเอาถุงใส่ชุดเปียกให้อยู่นั่นน่ะ
อ๋อโอเค เอ้า
รอเล่นแล้วก็เล่นน้ำกันไปไหนๆก็เปียกแล้ว ตาเนี่ยถ่ายรูปไหม
ไม่ถ่ายแล้วเป็นลูกหมาแล้ว
ไม่ถ่ายแล้วเหรอ นุ่งหมาเหรอ ไอตัวแสบขอบคุณค่ะ
เป็นจาง ตอนนี้ก็เป็น ก่อนจะกลับ
ดินเนอร์ ดินเนอร์
แต่คือถ่ายไม่ทันแล้วนะ เพราะว่าปอบลง ในทันทีอ่ะ มาถึงปุ๊บก็คือ ตักข้าวเข้าปากทันที กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับกันละ บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไม่เช็ดกล้องเลยเราอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหิน
เย้ จะบอกว่าเป็นคนเพชรบุรีแต่ไม่เคยมาเดินเลยจ้า
จะบอกว่าเป็นคนกรุงเทพแต่ว่ามาบ่อยมากจ้า
ดังนั้นเราจะมาหาอะไรจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บกินแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกัน ซื้ออะไรน่ะ
ใส่เสื้อคู่ไคเด่น นี่ไง มา กลับไปใส่เลยดีกว่าไปกลับบ้านเลย
เด็กเธอ โอ้ยที่รัก
อุ้ยอันนี้เป็นไอติมทุเรียน
เอาเอา
เจ้าแรกในหัวหินนะนี่ถ่ายพี่เขาหน่อยสิเนี่ย หนูเอาอะไรคะ เอามีเผือกมีทุเรียน
หนูเอามิกซ์เลย
เอามิกค่ะ นี่มีอะไรแล้วก็เหมือนน้ำแข็งใสเลย
<laughs>
ลืมเลยว่ามี
อ่ะหนูให้
แหกโต้รุ่งแล้ว
กินหรือเปล่า ไปก่อน อันนี้จะมีรสทุเรียน มีเผือก แล้วก็มีกะทิค่ะ ชิม อืม อืม อืม
<laughs> หลายอื้อจังอ่ะ
อืม คืออื้อเนี่ยคืออื้อทุเรียนอ่ะแบบกลิ่นทุเรียนแบบว่า
ทุเรียนเลยเขาเป็น
ทุเรียนเลย
เจอตุ๊กตาให้มันเลยอ่ะ
อืม อืมอร่อยเนาะ
ที่รักเลยพี่
ว้าว นี่เคฟร้านนี้เคฟร้านนี้ที่เล็งไว้ตั้งแต่เมื่อกี้นี้
อยากได้เสื้อตัวนั้นอีกแล้ว
วินมอไซค์นะเหรอ
ใช่ นี่ไง
เห็นไหมบอกแล้วจะมาดูเสื้อวิน
รักซื้อให้หน่อย เสื้อวินชื่อว่าสุดหล่อขอส่งเธอ อยู่เขตให้ถึงหัวใจ ใส่ได้พอดีนะบอกให้
โอ้ทานตะวันนี้น่ารักจัง
อุ้ยที่รักพรมอันนี้น่ารักอ่ะ มีสีเทาด้วยนุ่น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  น่ะหมุนให้มันเป็นสีอย่างนี้ไงคะคือมันสามารถเอาหมุนให้สีมันสลับออกอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะเป็นแบบนี้แล้วก็แบบหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาให้มันหมุนไปหมุนมาให้เข้าสีซื้อสิอยากเล่นเหมือนกัน
อ๋อ
ซื้อสิ ซื้อสิ ซื้อให้หน่อยสิ อ่ะเดินวนขวาละไม่มีอะไรละ นี่อยากลองปะ มันคงจะแบบสกกระดุกจะกระดิกอยู่อย่างนั้นน่ะ ซื้อนี่ไปฝากนู่นนี้ดีกว่า
ว้าว
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะชินจังชินใจมีมาวันนี้ด้วย
ตัวนี้เป็นงานแท้ค่ะ แต่ว่าไม่มี
เอาอะไรให้นู่นนี่ตัวหนึ่ง
สีเขียว เพราะน้องนี้ชอบสีเขียว
นี่เหรอ โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปที่รัก